งานที่ร้านวันนี้นะครับ ที่ร้าน Pol อะไหล่ยนต์ มี2ตัวนี้ลูกค้าหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ ลงใต้ครับหาดใหญ่สงขลา นี่ลูกค้าแล้วนะมีเจ้าของเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ เทาเขียว 1F8 ตัวนี้ของลูกค้า อยุธยานะตัวนี้ลูกค้าก็เอาแล้วนะครับนี่สภาพ ของลูกค้าอยุธยา 1F8 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ร้านตัวละ 2,200 ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งก็ประมาณ 250 ถึง 300 ราวๆนี้ ถ้าลงขายในกลุ่มก็จะเป็น ใช้ในชื่อเฟซของ Pol อะไหล่ยนต์ชื่อที่ร้านแล้วก็มี เฟซของทัศนีศรีลีนะครับ โทร 0952720957 มี2เฟซเท่านั้นนะครับ แอดไลน์ ID ก็เบอร์โทรนี้เลยครับผม 0952720957 ใส่ ID เข้าไปมันก็จะเด้งขึ้น Pol อะไหล่ยนต์เลยครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ